ปิดตาเก็บปืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับซีรีส์ที่โดดร่มลงไปเจอปืนไหนเราจะต้องหยิบปืนนั้นมาเล่นทั้งเกมแต่รอบนี้จะทำให้ยากกว่าเดิมโดยการเล่นแบบสายฟรีซึ่งจะไม่ใส่ skin ปืนอะไรเลยนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาสู้อย่างมีสไตล์กันอีกแล้วนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภารกิจปิดปืนเก็บตาสายฟรีตอนที่ 18 นะครับ กลับมาเจอกันไวกว่าเดิมนิดนึงเนื่องจากว่ายอดไลค์เนี่ยถึง 5,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีคอมเมนต์จากทางบ้านเข้ามาทวงด้วยพี่ครับถึง 5,000 แล้ว ได้เลยถึงปุ๊บจัดให้ปั๊บเลยนะฮะกับภารกิจสายฟรีที่จะพาเราลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะปิดตาลงไปเจอปืนอะไรนะครับวิธีเล่นเหมือนเดิมเลยก็คือโดดร่มลงมาลองแหงนมองฟ้านะฮะมองเนี่ยเพื่อให้ไม่เห็นพื้นนะครับเราจะได้เดินสุ่มๆไปแบบนี้ ถ้าเจอปืนอะไรผมจะต้องหยิบมา เล่น ทั้งเกม ซึ่ง วันนี้ผมได้ปืนลูดอย่างนั้นเหรอครับเป็น MP40 ปืนที่เหมาะใช้ในระยะใกล้ skin สายฟรีนะฮะ skin นี้ผมใส่มาเพราะว่าสายฟรีเนี่ยมีใช้กันเกือบทุกคน ซึ่งผมจะต้องเอาไปยิงคนทั้งเกมอย่างนั้นเลยครับโอ้ทำไมเรื่องมันช่างเศร้าอีกแล้วเคยโดดลงมาเจอปืนอะไรดีๆบ้างไหมเนี่ย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลา
เป็นไงถึงจะไม่เจอปืนดีแต่วันนี้เราก็มีท่าเต้นดีๆนะครับเป็นท่ากวางขาวอยู่กลางเขาอยู่กลางเขาแล้วก็ไปกวางขาว
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาว
ท่าแจกฟรีนะฮะท่านี้เพิ่งแจกไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองไม่รู้มีใครรับกันทันหรือเปล่านะครับ อ่ะก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับภารกิจปิดตาเก็บปืนนะครับภารกิจนี้นะเราจะลงคลิปใหม่ก็ต่อเมื่อมียอดไลค์ถึง 5,000 นะครับถ้ามีคนกดไลค์ถึง 5,000 เนี่ยก็แปลว่ามีคนรอดูอยู่ไงผมก็จะปิดตาลงไปเก็บปืนนะฮะแม่เหมือนเป็นคอนเทนต์ที่แบบทรมานยังไงก็ไม่รู้ ถ้าคนกดไลค์ไม่ถึงผมก็จะไม่ปิดตาโดดนะเพราะว่าเหนื่อย <laughs> ทำคอนเทนต์นี้ที่ไรรู้สึกเหนื่อยนะครับโดดลงมาเนี่ยนอกจากจะต้องลุ้นว่าเจอปืนอะไรแล้วก็ยังต้องลุ้นว่าจะรอดอีกหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกมตึงๆเนี่ยบอกเลยว่ารอดค่อนข้างยากนะครับหลังๆเนี่ยผมขอติดประมาณ top 5 ก็ยังดี คือถ้าที่ 1 ช่วงต้นซีซั่นเนี่ยหวังค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่าช่วงนี้มัน re-rank ไงแล้วมันก็ตึง อ่ะเดี๋ยวเลือกบทบาทกันก่อนวันนี้เอาเป็น ยมทูตละกันมีคนเลือกเยอะที่สุดในแผนที่เลยนะครับ6คนเราก็ขอเป็นหนึ่งในนั้นด้วยละกัน บทยมทูตความสามารถก็คือเมื่อยิงศัตรูล้มเนี่ยก็จะตุยไวมากนะฮะเขาจะมีเคียวกระชากวิญญาณ ไม่ใช่ไปสวรรค์ไม่ใช่ไปนรกนะแต่ไปหน้าล็อบบี้ อ่ะไม่รู้ใครชอบเล่นบทไหนกันบ้างนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้บอกตรงๆอ่านทุกเม้นต์นะแต่ว่าบางทีก็อาจจะไม่ได้ตอบกลับทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดูคำคมทางบ้านกันดีกว่าระหว่างเราวิ่งหาคนนะฮะคำคมแรกจากน้องทับทิมสุขสุด คำคมค่ะพี่พศ รักเขาเท่าน้ำทะเลแต่โดนเทเหมือนน้ำล้างจาน
ลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป
โอ้โหเรารักเขานี่กว้างใหญ่ไพศาลใช่ไหมเท่ากับน้ำในทะเลมหาสมุทรแต่เขาทำไมเทเราทิ้งเหมือนน้ำล้างจานแบบนั้นล่ะ เปลี่ยนคนดีกว่าเนอะเปลี่ยนคนดีกว่านะครับ อ่ะอีกสักคำคมหนึ่งนี่คำคมนี้บอกว่าคำคมค่ะพี่พศคนอื่นเบิ้ลรถผมเบิ้ลข้าวคนอื่นหลายใจผมหลายจาน อันนี้ได้อยู่ เราอย่าไปเป็นเลยคนหลายใจเราเป็นคนหลายจานดีกว่า แล้วเมื่อกี้ใครปล่อย โฮเมอร์มาใส่ผม ผมว่าตรงนี้ไม่มีคนนะ แต่ทำไม อยู่ๆมีโฮเมอร์ปริศนาหรือว่าอ๋อนู่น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  นู่นไงนู่นไงนู่นไงอุ้ยสองคน ตรงถังคนหนึ่งในบ้านคนหนึ่งเดินกันอย่างสนุกสนาน แม่ จากมุมนี้ผมก็ยิงไม่ได้นะ ถ้าเป็นปืนไกลนี่ซัดไปแล้วดันได้ปืนไกล ผมยิงเรียกแล้วกัน เอ้ยมาอยู่มาอยู่ มาอยู่มาหาต้นเสียงอยู่ขึ้นมาขึ้นมา พี่อยู่ข้างบนน้อง ทางนี้ทางนี้เอ้ยมาจริงมาจริงมาจริง เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว เอ้า มาตัวเดี๋ยวนะ3คนนี่หว่า ผิดแผนผิดแผน เบาไอ้น้องไม่ทันตั้งตัว ผมจะเอาตัวล่าง ส่วนพี่จะเล่นผม สวยดิ เจ็บไปดิ พาเพื่อนมาด้วยหรอ เพื่อนจะเข้าหรือเปล่าล่ะ ไปหนึ่ง โดนเคี้ยวปาดไปก่อน เพื่อนเข้าไม่พร้อมเฮ้ย ปืนไกลเหรอ ปืนไกลเลยจ้าไปสอง
Double kill.
เหลือตัวเดียวดิ จาก3เหลือ1เหมือกัน เอาไป1ต่อม
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามา
Triple kill.
เต้นกวางขาวส่งท้ายเลย เต้นไว้อะไรให้1ทีเฮ้ยแต่ว่าตรงนู้นมีคนชุบนี่ว่า เอ้า เขาตี4โอ้ผมพลาดเลยทันไหมเนี่ยอุ้ยไม่ทันเขาชุบเสร็จแล้ว มานี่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  แม็กซิมมานี่ ไปไหนอะเฮ้ย ทางนี้ นี่เน่ วิ่งไปไหนอะวัยรุ่นรู้จักกวางขาวเปล่ากวางขาวอยู่กลางเขาอยู่กลางเขาซึ่งขี่กวางขาว
Quadra kill.
โอ้จบกัน3คนที่ยิงเมื่อกี้เกิดใหม่อีกแล้วใช่ไหม แม่อยู่นอกการคำนวณเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะอยู่ที่ชุบอีกคนนึงไงเพราะตอนแรกเห็นแค่3นั่นไงไอตัวปล่อยโฮมเมอร์ก็ปล่อยมาล่าผมอีก ลงมาดิ ลงมา พี่ลงมา เปิดให้ก่อนหนึ่ง ไม่ต้องชุบ
Dominating.
แตกหนึ่งอย่างว่องไว เนี่ยแหละความสามารถบทบาทยมทูตนะครับ ยิงปุ๊บแล้วตายเลย ถ้าเพื่อนไม่อยู่ใกล้ชุบไม่ทัน แต่ว่าไอคนที่เหลือเนี่ยเขาน่าจะชุบตู้ใจขึ้นมาแน่เลย ใช่ไหมน้อง ชุดคุ้นๆนะ คนนี้ เหมือนจะโดนระเบิดตายเมื่อกี้นี่หว่า ใช่ปะ ไหนลองเทสอีกรอบ คนเดิมนี่หว่า
Unstoppable.
ยังไงเนี่ยนายมีปัญหากับการหลบระเบิดแล้วแหละ นายต้องไปฝึก skill การจุกก่อนนะ โดนระเบิดตายที่เดียวกัน2รอบนะครับอันนี้ช็อตที่1อันนี้ช็อตที่2โอ้สวยซ้ำสวยซ้อนเป็นผมกดออกเกมแล้วนะเนี่ยไม่เล่นละ น้อยใจ รู้สึกน้อย ตายที่เดิมยังพอทน โดนระเบิดตาย2รอบผมพอเลย ซื้อ MP40 อีกกระบอกก่อนนะครับก็วันนี้เราเล่นได้แค่ MP40 เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ถือ2กระบอกเอาไว้สลับสับยิงเปลี่ยนกันเวลากระสุนหมดจะได้ควักออกมาใช้ได้ทันการนะฮะถ้าเกิดเราไม่ถือ2กระบอกเนี่ยเวลาปืนกระบอกแรกหมดจะไม่มีอะไรให้ควักออกมาใช้นะฮะนักสู้ต้องพร้อมควักเสมอนะครับ นี่มาดูอีกสักคำคมอันนี้ชอบมากจากน้อง YK47 คำคมวันนี้ครับพี่เพื่อนไม่แตกผมแลกไม่ถอย เป็นคำคมที่เข้ากับสถานการณ์เมื่อกี้มากคือถ้าเพื่อนไม่แตกเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปแลกไม่ถอย ใครมีน้องคนนี้อยู่ในตี้นี่บอกเลยบันเทิงแน่ แลกไม่มีถอยจิตใจทำด้วยอะไรนะฮะตี้ดีๆแบบนี้หายากนะครับใครเจอแล้วก็รักษาเอาไว้ด้วยเอ้าดึงเข้าซึ้งเฉย เอาละเรามาที่ บิมาสกิกันแล้วนะครับเป็นเมืองที่2วันนี้ลงแค่หอแล้วก็มาบิมาและรู้สึกว่าวงจะจบแถวนี้ด้วยนะ
Okay.
เดี๋ยวผมขอแคมป์สักครู่นะฮะเราจะกวาดจากขอบเมืองนี้เข้าไปนะครับวันนี้ปืนเราเป็นสายฟรีนะเพราะฉะนั้นเข้าไปบู๊กลางวงเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ทำไมเมืองเงียบจังอ่ะอุ้ยวงหนีด้วยวงหนีแบบนี้เตรียมตัวเลยเฮ้ยซ้ายมีซ้ายมีซ้ายเขายิงกันอยู่แต่ว่าอยู่ไกลเขาอยู่ไกลอ่ะถ้าเกิดผมเข้าไปบูมันอาจจะกลับมาเข้าวงไม่ทันแต่มันก็ต้องไปดู ยิงกันแบบนี้ใครละจะอดใจไหว พี่เปิดก่อนหนึ่งเลยน้อง ซ้ำให้ด้วยอุ้ย สะดุ้งสะดุ้งผมสะดุ้ง สะดุ้งเลยจังหวะนี้ เฮ้ยกี่ตัวเนี่ยเฮ้ย คิดถูกปะ หมายถึงผมเนี่ยคิดถูกปะที่ออกมาเนี่ยผมไปแล้วครับ ขอโทษครับพี่พี่ยิงกันไปยิงตัวข้างหลังผมนุ่น พี่ลิงยิงข้างหลังอย่ายิงรถโอ้โหพี่ลิง ผมจะไปอยู่แล้ว พี่มาเรียกไม่ให้ผมไป ยังไงลิง ลิงจักจักไปหนึ่ง ตรงก้อนหินอีกคนดักผมอยู่ เอาไงดีคนนี้ ผมว่าทางเลือกมีไม่มากเราจะต้องฝ่าเข้าไปตรงๆนี่แหละ ไป อยู่ไหนพี่ เอ้าไม่เห็นไม่เห็นเขาก็วิ่งเขาก็เข้าวงเหมือนกันงั้นถอยงั้นถอยถอยก่อนถอยก่อนไปเอารถช่วยเราได้ด่วนๆอยู่นานบานปลายแน่นอนวงเริ่มเจ็บคนเหลือ12เอาละจังหวะนี้รถใครไม่รู้ขอยืมก่อนรถใน freefire มีกุญแจเสียบไว้ทุกคัน สามารถขึ้นมาและขับได้เลยไปงั้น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 นี่ยกล้อยกล้อยกล้อขึ้นเนิน เอาละ ผมรอดละ ผมเข้ามาอยู่ในวงเหลือ10คน10คนสุดท้ายวงบีบไปไหน เฮ้ยวงอยู่ตรงนี้ โอ้โหแล้วอยู่สกลางเลย ผมเนี่ยอยู่สกลางเลย น่าจะมีคนอยู่นี่ไงในบ้านมี เฮ้ยเบาไอ้น้อง พี่เพิ่งมาถึง แปะหัวไปดิ อุ๊ยลืมถอดท่าจบ <laughs> ปืนฟรีมีท่าจบ ลืมไม่เป็นไร ท่าจบไม่ได้ช่วยบวก damage ให้เรา ข้างหน้าคนหนึ่ง กระป๋อม อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บมีตัวแจม ตัวขอบนอกแจม สวัสดีกระป๋อม ดูซะแล้วใครลงมา
Killing spree.
ลงมาไหม พี่ลงมาทำไม อุ้ยเยอะเยอะ งานมาแล้วผมอุ้ย คนมากระจุกตรงนี้ ผมยังไม่อยากปะทะกับพี่ขอจู ก่อน ตั้งหลักสูดหายใจเข้าลึกๆ สูดให้เต็มปอด แต่ใครจอดรถ
Hello?
จอดรถทำไมล่ะ รอต้อนรับเลย
Killing spree.
ซื้อกระสุนหน่อยเจ๊ ไม่ไหวเยอะเกิน มากันเยอะเกินเหลือ6คน6คนนี้ อย่าเป็นตีเดียว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายเฉย ไปแล้วครับพี่พี่เขาอยู่ด้วยกัน ซวยผมซวยผมนั่นแหละ ซวยผมซวยผมขอญาตหลบหลบมาตั้งหลัก ตั้งหลักรอสวน รอสวนดิครับ รอสวนดิครับ อ้าว อะไร เกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วโอ้ตายแบบงงๆชีวิตของเราน่าเศร้าเหลือเกิน แม่วันนี้พลาดบูย่าอีกจนได้นะครับเกือบรออยู่แล้วอีกนิดนึงถ้าเมื่อกี้ยิงตัวแรกล้มแล้วตัวที่2ไม่ซ้อนนี่มีโอกาสได้ที่1สูงมากนะครับแต่ว่าเขาดันทีมเวิร์กดีจัดเข้ามาซ้อนพอดีผมนี่ไปไม่เป็นเลยนะฮะ โอเคประมาณนี้สำหรับปิดตาเก็บปืนสายฟรีตอนนี้ได้เป็น MP40 นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 5,000 ถ้ายอดไลค์ถึงจะมีตอนที่ 19 ออกมาให้ได้ดูกันมาลุ้นกันต่อว่าจะเจอปืนอะไรในตอนถัดไปนะครับ